สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 มื้อนี้โค้งสุดท้ายครับ มื้อนี้พศพาพี่น้อง FC มาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของแม่นิคนฝันแม่นงวดที่ 6 นะครับ เขามาติดต่อกันห้างวดแล้วครับ มื้อนี้โค้งสุดท้ายแม่นิสิฝันเพิ่มบ่หรือสิเป็นจั่งใด พี่น้อง FC ก็เตรียมสมุดปากกามาครับ ตามพศมาไปฟังนำกันว่าแม่นิเพิ่นมีแนวทางตัวใดเพิ่มเติม หรือมีแนวทางตัวใดสิเน้นนะครับ สิเน้นหนักตัวใดนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ สองแชร์สามแชร์ก็ได้ครับ สิได้มีโชคนำกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ไปฟังนำกันครับท่านผู้ชมครับ
หวัดดีจ้าแม่นีหวัดดีค่ะ
สวัสดี
หวัดดีค่ะ มื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะแม่นี
แม่น
มาย้ำโค้งสุดท้าย เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิได้ลุ้นแล้ว แม่นีมีฝันเพิ่มเติมบ่จ้า
ฝันอยู่ แต่ว่าหั่นมันบ่แม่นตัวเก่า ที่ฝันนั่น
ฝันเพิ่มเติมได้ตัวเลขมาอีกบ่แม่นี
มันเป็นเลขหกตัว นี่คืนวันพระที่ฝันน่ะ
ได้รางวัลที่หนึ่งพุ้นบัดนี้
ที่ปล่อยมามันเป็น ปล่อยไปแล้วมันเป็นเลขสองตัวเนาะ
แม่น
เป็นเลขสองตัว ถามว่าฝันดีบ่ ก็ฝันอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ คือให้พ่อบ้านซื้อ
ค่ะ ซื้อไว้แล้ว อันพ่อบ้านก็ฝันดีอยู่แม่นบ่จ้า
พ่อบ้านลาวซื้อแล้ว ลาวฝันว่าเลือดลาวออกเต็มอยู่
เก้าฝันเห็นเลือด เพิ่นว่ามัน
มัน
มีโชคเด้
เลือดออกมาบัดนี้เต็มนำพื้นนำหยังแหม
อ๋อ
จนได้เพิ่นเช็ดออกนั่นล่ะ เต็มนำมือนำหยังเพิ่น
จ้า
จักสิเป็นจั่งใดบ่รู้ อันนี้คือฝันจั่งซี้ เพราะว่าบ่เคยฝัน
เพราะมันก็เข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วเนาะ
แต่ว่าที่ลาวซื้อไว้ลาวก็ซื้อที่ปล่อยไปแล้วเท่านั้น
ค่ะ
ซื้อตัวใดแน่
เล่าฝันที่แรกสู่ฟังแหน่
ฝันตอนแรกกันที่ฝันว่าไปนาแล้วมีเด็กน้อยเล่นน่ะ เด็กน้อยเขียนเลขให้เนาะ เด็กน้อยเขียนเลขให้ 51 แม่นบ่ วงกลมให้ 51 แต่ให้หลายตัวอยู่ แต่ว่าตัวซุมนั้นมันบ่เห็น มันเห็นตัวเดียว คู่เดียว
มันชัดตัวเดียว
แม่น มันชัดคู่เดียวคือ 51 ที่วงกลมให้
อันนี้คือฝันตะตองงวดแม่นบ่
แม่น มาคืนที่สองต่อมาหั่น ก็เลยมาฝันเห็นว่ามีแม่ญิงที่ขายลอตเตอรี่อะ แม่ญิงที่ขายลอตเตอรี่นั่นมาเอิ้นบอก 50 50 แล้วบัดนี้ก็ไทเฮียนน่ะฝัน พ่อบ้านเฮียนน่ะฝัน ฝันว่านั่นไปแกะโทรศัพท์มันเครื่องที่ใช้อยู่หั่นน่ะ สิเผา เพิ่นว่าเพิ่นสิเผาถิ่ม แต่ว่าเลขท้ายโทรศัพท์เครื่องนั้นมันก็ 50 คือกัน บัดนี้มาคืนต่อมาอีก มาฝันอีก ฝัน อันนี้ฝันบ่หลาย ฝันเห็นอันมีแม่ญิงเขียนกระดาษ อันเขียนเลขใส่กระดาษแล้วก็ยกให้
ค่ะ
ยกขึ้นมานั้นเป็นเลข 5005 ตัวเดียว
ฝันหลายรอบก็จริง
แม่น หลายรอบ
หลายคืนก็จริง แต่ว่าก็ย้ำอยู่เลขตัวเก่าเนาะ
แม่น ย้ำอยู่เลขตัวเก่า บ่ไปบ่มา คือทั้งหมดจากตั้งแต่ฝันนั่นต่อเนื่อง มันทั้งหมดมันสี่คืน
ค่ะ
ที่ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้
แต่ว่าก็มาย้ำอยู่ตัวที่ได้แต่ต่องวด
แม่น
ต่องวดที่แรกนี่ มีตัวใดแน่แม่นี่
มี 51 50 แล้วก็ 63 63 น่ะคือเป็นเลขตาม
ค่ะ
63 เป็นเลขตามของงวดที่ผ่านมาเนาะ เลขฝัน
หลังจากนั้นมาฝันอีกบ่บัด หลังจากฝัน
บ่ฝันหยัง
สามคืน
มาฝันวังคืนวันพระ มื้อคืนวานเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าบัดนี้ฝันบ่เกี่ยวกับเลขที่ปล่อยไปนี่บัดนี้ ฝันบัดนี้มันฝันเห็นเลขหกโตมันสิแวบขึ้นมา
ฝันเห็นเป็นเลขลอยมาจั่งซี้บ่
เป็นลอยมา
แวบไม่เห็น
แวบไม่เห็น แวบไม่เห็นสองเทื่อ
ค่ะ
เทื่อแรกน่ะ 426 บัดนี้มันขึ้นมาอีกเป็น 636 เป็นเลขหกโต
36 มันก็เป็นเลขโตที่
แม่น
แม่นี่ปล่อยไปแล้ว
ที่ปล่อยไปแล้ว
ค่ะ
ที่ปล่อยไปแล้วหั่นล่ะ
บัดนี้แม่นี่นี่สิจับเป็นชุดสามโต หรือจับเป็นชุดหกโตบัดนี้แม่นี่
ก็เขียนก็เอาลงไปทั้งหกโตเลย ถ้าว่าเอฟซีเพิ่น ถ้าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ได้
ถือว่าเป็นฝันโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่น เป็นฝันโค้งสุดท้าย
ลอยมาเรียงกันมาหกโตเลยบ่
แม่น
โอ้ย
มันสิเรียงกันมาเลย
รางวัลที่หนึ่งตอนพี่น้อง
ก็เลยมาย้ำให้เอฟซี มันก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็คือจั่งว่าล่ะฝันน่ะ มันฝันโค้งสุดท้ายน่ะ มันสิเป็นเลขหกโต
สำหรับตัวแม่นี่นี่มั่นใจบ่ ถ้าลอยมาแบบ
สำหรับแม่นี่เนาะ จั่งซุงวดน่ะ ลอยมาก็ทุกงวดติ เข้าทุกงวดเลย ตามที่ลอยมา
งวดนี้ลอยมาดูอยู่ดีเนาะ
แม่น แต่ว่างวดนี้นั่น ตั้งแต่ต่องวดมาเนี่ย มันสิมาย้ำอยู่เลข 50 กับ 51 เนี่ย
ค่ะ
ย้ำอยู่นี่
มารอบสุดท้ายนี่มาย้ำ
รอบสุดท้าย 36 บัดมาย้ำ 36 แต่ว่านั่นมาหกโต
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นเลขที่งามอยู่
ท้ายมันตัวเนาะ
ท้าย 36 เอาหกโตลงเลย
ก็เลยเอาหกโตลงนำเนาะ เพราะว่า
ฮึบ อันพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นฟังเพิ่นสิจับเป็น 426 เป็นชุดหนึ่งสิก็ได้เนาะ
ได้
636 เป็นอีกชุดหนึ่ง
แล้วแต่พี่น้องเฮาสิพิจารณาเอา
ค่ะ
426 ชุดหนึ่งติ
แม่น
636 ชุดหนึ่ง
จ้ะ
คันเพิ่นเรียกลอตเตอรี่ได้ สิเอาหกชุดกับหกตัวก็ได้เนาะ
แม่น คันมันมีในหกตัวนี่ก็น่าลุ้นอยู่คือกัน
แม่น
ซื้อไว้ถ้าลุ้นลองเบิ่งเพิ่นมาเนาะรางวัลใดรางวัลหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าโตแม่นี่นี่มั่นใจตัวใดจ้า
มันก็เลขเป็นเลขที่สวยอยู่ ในสำหรับแม่นี่นี่มักเลข51กับ50
มันก็ยังมักเป็นชุดแรกอยู่
แม่นจ้ะ
ที่เพิ่นให้ที่แรกพู้นเนาะต่องวด
จ้ะ คันหลังจากคืนวันพระมาเราก็บ่ฝันหยังเดะ ฝันแต่คืนวันพระที่ผ่านมาเมื่อวานนี่
ฝันไม่ได้ประเด็นไม่นี้
ประมาณตีสี่ ตีสี่กว่า
ฝันก่อนสิแจ้ง
ถ้าฝันก่อนสิแกล้งนี่มันมักคิวมันบ่มักแม่นมันบ่
ค่อนสิแจ้งคือเก่า ตามที่ผ่านมาก็ตีสี่ที่ฝัน
โอ้
ตีสี่ทุกเทื่อเลยฝันน่ะ
อันนี้มันตรงกันเลย
ฝัน
36
ได้เป็นตัวถือกมาแล้วนี่จักงวดก็แม่นี่
สี่งวดแล้ว
สี่งวดติดแล้วพี่น้องงวดนี้
สี่งวดติด
ที่ตามที่ออกช่องนี่มาสี่งวดแล้ว
เป็นงวดที่ห้า
อืม
บ่นับที่ผ่านมาที่บ่เคยออกซ่องมีแต่เว้าสู่กันฟัง
แม่น ที่บ่ได้นัดออกช่องนะเว้าสู่กันฟังนั่นมันก็เข้าทุกงวด
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็ คิดว่า มักอยู่ มัก51 50
มั่นใจ
มั่นใจ
51 50
จ้ะ
แต่ 63 นี่เป็นตาม
แต่ว่า 63 ก็ตาม63ก็บ่แน่
มันก็เป็นไปได้หมดเนาะ
แม่น
เพราะว่า ของว่าบ่หลายโตไหมเลขสามคู่หนึ่ง
เอาเบิ้งดูไหมนี้
เบิ่งดูแม่นี่แม่นบ่
เอา
ย้ำโค้งสุดท้ายแม่นี้เด้อ
เขียนถูกบ่ติ
แม่นแม่นจ้ะ
พี่น้อง
โค้งสุดท้ายแม่นี้คนฝันแม่นนะครับ
ครับมักกะจัดคัดกะพานนะครับพี่น้อง
เอาโค้งสุดท้าย
บ่มักกะเลียนพานจะด่ากัน
โค้งสุดท้ายแม่นี่
ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้ออย่าลืม
อย่าด่าถอนเป็นแนวทางความฝันเนาะ
แม่น
เว้าสู่กันฟัง
เราก็บ่รู้ว่าตัวใดมันสิออกคือกัน
เว้าสู่กันฟังซื่อๆ
ค่ะ
มักก็เอาไปจัดพี่น้อง
มักตัวใดก็ไม่นี้
แม่นี่มัก51กับ50
5150นี่คือตัวเน้นตัวย้ำเนาะ
แม่น
ตัวที่ชัดเจนที่สุด ฝันได้หกตัวตัวใดก็ไม่นี้
426แล้วก็636